เฮ้ย มาแป๊บเดียวก็ฝนตกแล้ว ใช่ไหมพานิ
ต้องสูบด้านใน
อืม
สูบด้านนอกไม่ได้
นั่นเหรอ เออแต่ว่า ฝนไม่เข้าบ้านเรานะ
ใช่กูยังงงเหมือนกันได้ข่าวตะแกรงเป็นรูนะ
อืม เออ ดีจะว่าไปแล้วช่วงนี้ช่องแกเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็เพิ่งจะได้ช่องกลับมาก็ ค่อยๆ อ่า ค่อยๆทยอยลงคลิป เอาคน
อืม
เอาคนดูเก่าๆกลับมา
เออเออ แต่ตอนนี้เห็นว่ารู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องของ YouTube อย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้เห็นว่าได้ยินว่า YouTube มัน ได้ทำการลดการมองเห็น ของคลิป แต่ละคลิป ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอยู่ที่ YouTube ซะมากกว่านะ และเดย์คิดว่าไง
ก็คงจะเป็นงั้นนะมั้ง เพราะว่าปกตินี่ผมอัพคลิปอะไรไปก็คนดูก็น่าจะเกินหมื่นตลอดแต่อันนี้ก็
อืม
อยู่ประมาณหลักพันไม่เกินหมื่น
อืมโอเคเกิน ก็คงนั่นแหละ เรื่อยๆแหละใช่ไหม
อืม ทำใจ
เออ จะว่าไปแล้วตอนนี้รู้สึกว่า บ้านหลังนี้มัน รู้สึกแคบหน่อยนะ มันแคบ มันแคบต่อให้ถึงมันจะแคบก็เถอะนั้น แต่ว่าอยากได้บ้านหลังที่มันใหญ่กว่านี้ อันนี้มันบ้านอยู่ในหมู่บ้านไง เราต้องซื้อบ้านหลังราคาประมาณ8 ล้าน แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราไปหามาแล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นบ้านไหน พาณิชย์
ถ้างั้น
หา
อืม
ถ้างั้นอะไรนะ
อะไรเหรอ
ไม่มีอะไรช่างมันเถอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
<laughs> ขัด
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เป็นครั้งแรกครั้งแรก
ช่างมันช่างมัน
เอาเราโดนสดไปเลย เออจะว่าไปแล้วพาณิชย์พอรู้บ้าน8 ล้านได้ไหม
รู้รู้
โอเค เดี๋ยววันนี้ เราไปซื้อบ้านหลังนั้นดีกว่า เราจะได้อยู่กันแบบ Exclusive ถึงมันจะแพงก็ตาม แต่ยังไงก็เถอะ ผมยอมซื้อดีกว่า เพราะว่าถ้าจะซื้อบ้านหลังนี้เนี่ย ผมว่าคงอยู่ไม่ได้แน่นอนอ่ะ โอเคถ้านั้นเราไปกันดีกว่าไป
โอเค
แมว
ไป
เออ เอามันไปอยู่โรงรถนี่หว่าเนี่ย
อย่าลืมดิว่าพี่จอดรถไปที่ไหน
เออ
เออ <laughs> ลืมไปแล้ว โอเค ถึงจะมันจะไม่ roleplay ก็ตามนั่นแหละนะ
เซล
น่าจะ800,000นะบ้านตั้งใหญ่
ไม่ไม่ไม่ นี้ประมาณ700,000ไม่7 ล้านไม่ใช่ 800,000
อันนี้ 8 ล้านนี่
น่าจะ อันนี้น่าจะใช่
บ้านหลังนี้เหรอ
อ่าฮะ
ดูไม่ค่อยต่างจากบ้านที่แล้วเลย
เออ
ใช่แต่ภายในแตกต่างกันอยู่
โอเค บ้านหลังนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเขาเป็นคนเปย์เอง เปย์บ้านหลังนี้เองเพราะว่าเรามีกระตังเป็น กับเป็นเรียกว่าเป็นถุงเป็นถุงเป็นกองเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละ ถึงมันจะเยอะก็ตาม อันนี้ใช่ไหมอันนี้สินะ8,450,000โอเค
แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
เออแพงอยู่นะ โอเคซื้อเรียบร้อยแล้วเออเข้าบ้านเข้าบ้าน
อืม ทำไมเห็นซื้อแต่บ้านยังไม่กด
ฮะ อะไรนะอ๋อ <laughs> อ๋อมันต้องชนป้ายก่อนใช่ไหมเดี๋ยว
คือบ้านแต่บ้านไม่มีเจ้าของ
ซื้อบ้านแต่ไม่ ซื้อบ้านแต่ ทำไม ถึงเป็นพันนี้ บอกที่
ฮะ
<laughs> บอกก็ที
พูดบอก
ทำไมซื้อไม่ได้วะ ตังมีเยอะอยู่อ้าวโอเค
ที่กูแทน
จำก็จะ
ทำไมพันนี้แตะปุ๊บมันได้เลยวะ หรือว่าถ้าซื้อเสร็จแล้วต้องออกเกมรอบหนึ่งเกี่ยวปะวะ
อ๋ออ๋อคุณจะไม่ได้ลบบ้าน700,000ออก
ไม่งั้นนี่เดี๋ยวมันจะมีบ้านสองหลัง
เดี๋ยวกดรูปบ้านแล้วกดอันดูใกล้ๆ sell อะเห็นรูปบ้านทางซ้ายไหมฮะ
อ๋อมันมีอันเซลขาย
อัน ไม่ต้อง sell ก็ได้ฮะไออันเลือกอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งจากการเจ้าของ
ด้าน ด้านซ้ายจาก sell ฮะ
ด้านซ้าย
ต่อจาก sell ด้านซ้าย อันอะไรอย่างจำไม่ได้
ขาย ขาย อ๋อขายบ้าน
หรือจะขายก็ได้แล้วแต่
ขายบ้านธรรมดา อ๋อโอเค very good นี่แหละคือบ้านเราของจริง ไปเช็คดูในบ้านว่ามันมีอะไรบ้างอะ เดี๋ยวเจ้าของยังไม่ได้ล็อกไอ้เจ้าของยังไม่ได้เปิดนี่
เข้าไปเลย
ไปดูข้างล่างก่อนดีกว่านะ ข้างล่างมีอะไรบ้างอะ อ๋อตรงนี้มันเหมือนจะเป็นโรงรถนะ แต่รู้สึกว่ามีโรงรถอยู่สองที่ใช่ไหม
อ่ะ ได้ซ้ายกับขวา
ตรงนี้ก็ลงรถเหมือนกัน
ปิดประตู
แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าบ้านเรามีลิฟต์ด้วย
เกมจอดไปเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ มี3ชั้นเลยเหรอ
โอ้มี3ชั้นด้วยเหรอ เฮ้ยชั้นแรกมีจอมอนิเตอร์ด้วยวะเนี่ย
ดูหนัง
เลยไว้ดูหนัง ตรงนี้เป็นโต๊ะสนุกเกอร์ไว้เล่นสนุกเกอร์นะ
ออกไม่ได้
อันนี้ออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้วะแล้วตรงนี้
ล็อกประตูล็อกอยู่
มันมีอยู่ที่เดียวอ๋อมันมีทางออกทางเข้าอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ
ไม่ตรงนี้ก็เปิดได้นะ เปิดได้ดิ
อ๋อ อันนี้ต้องเปิด
แมว
โอเค โอเคเช็คสำรวจเช็คหมดแล้วไปดูชั้น2ก่อนอ่ะที่จริงชั้น2ก็ขึ้นบันไดก็ได้นะจะได้ไม่เมื่อย
ฮะ ขึ้นลิฟต์ไม่เมื่อย
อ่ะที่จริงชั้น2ก็ขึ้นบันไดก็ได้นะจะได้ไม่เมื่อยขึ้นลิฟต์ไม่ขึ้นลิฟต์มันไม่เมื่อยเออขึ้นลิฟต์มันไม่เมื่อย
อะไรวะยิ่งพูดยิ่งลิ้นพันเลย
What the วิ่งพูดที่งงไว้
โทษทีโทษที ตรงนี้จะเป็นมันเหมือนจะเป็นไอ้นี่ใช่ไหมห้องครัว
โอ้
ห้องครัวแล้วตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นอีกชั้น 2
นี่เปิดประตูแล้วเปิดประตูนี้หน่อยมันเปิดได้
โอ้ บ้านเรารวยจริงนะก็ว่าอยู่ทำไมมันแพงไง เปิดได้ไหมวะมันมีที่ล็อกหรือเปล่า
อืม
อ๋อ ไปเป็นประตูเลื่อนแบบนี้
ใช่
เฮ้ยมีสระน้ำอ่ะ เจ๋งเลย
จมน้ำ
very good
อันนี้
<laughs>
<laughs> ตัวมึงเตี้ยกูตกน้ำอีกไอ้ที่ผายแม่ง
<laughs>
น้ำทำไมมันลึกจังวะ
โอ้กูจมตายหาแล้วนะ
ตัวทีกูตัวสูง
ตอนกลางคืนซะด้วย
อ่าฮะและนี่คือโอเคไม่ต้องพูดถึง มีเตาไฟ
แค่แข็ง
เตาไฟแล้วตรงนี้ข้างในอะไร
อันนี้ ไปเล่น
ห้องน้ำ
ห้อง
น้ำมันนะ
ฮะ
ไปเล่นน้ำมันนะ
ไปเลย
ไปเล่นก่อนก็ได้เดี๋ยวสำรวจในบ้านก่อนว่าตอนนี้มีอะไรมั่งโอเค
หวังว่าในน้ำคงไม่มีฉลาม
ตรงนี้น่าจะเป็น ตรงนี้ก็
เล่น เล่นน้ำตอนกลางคืนซะด้วยเยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวนะมันมี2โต๊ะเหรออ๋อโอเค
เอาด้วย
ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้อะไร
โทรศัพท์นี้น่าจะถ่ายรูปเซลฟี่ได้นะ
อ๋อ
รอรอไป
เฮ้ยห้องน้ำ อ๋อตรงนี้เป็นห้องน้ำนี่หว่าแล้วก็ป้ายเลอมังแม่งก็ยังอยู่เลยอ่ะเอ้ยบ้านนี้ต้องเปิดไฟมั่งแล้วล่ะนะ เพราะวันนี้เป็นบ้านของเราแล้ว โอเค very good
พี่แจ๊บ
ว่า
พี่แจ๊บลืมทำอะไรเปล่า
ลืมอะไรวะ
ตามความเชื่อของไทยนะเวลาเราซื้อบ้านอะไรใหม่เนี้ยเราต้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ทำบุญของคนบ้านใหม่ก่อน
ใช่
หาพระยัง
อ๋อ
แต่ได้ข่าวเราอยู่ต่างแล้วข่าวเราอยู่ที่ Florida นะไม่อยู่ไทย
ใช่
เออก็จริง ก็จริงเราไม่ได้อยู่ Florida เอ้ยเราไม่ได้อยู่ประเทศไทย เราอยู่ที่ Florida มาดูชั้น3ดีกว่า ชั้น3เปิดไฟแป๊บชั้น3นี้มีอะไรบ้างห้องน้ำอีกห้องน้ำอีกแล้ว
ไปไม่กลัวละอ่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้วต้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก่อนไม่งั้นจะผีจะเฮี้ยนอย่างเงี้ย
ห้อง
ไปกับพี่เลยเลยอะ
อันนั้นแกทำเองอะ
เปล่าผมไม่ได้ซนเลย
<laughs> ล่ะ
สองห้อง
อันนี้
ลุ
นอนอยู่หน้า นี่ด้วย
เอ้ยเจ๋งอยู่
อันนี้น้องบอก
ห้องนอน
เออเออ
ชั้น3ตรงนี้ ห้องก็ห้องนอนเหมือนกัน
เปิดนี่เปิดนี่ได้เปิดนี่ได้ออกไปแล้ว
แต่ เปิดได้ดู
แวบ แล้วก็เชื่อมระเบียงไปอีกห้องหนึ่ง
ว้าว อ๋อมันเปิดไปอีกฝั่งหนึ่งได้นี่หว่าเนี่ย มาทางเชื่อมกัน
ห้องนี้มี PlayStation เนี่ย
ฮะมีด้วยเหรอเออ
อันนี้น่าจะ
บ้านรวยไง
Play 2หรือเปล่าวะเครื่องมือเก่านะ
ไม่หรอก ไม่หรอกไอ้นี้น่าจะเป็น Xbox นะเพราะดูจากจอยแล้ว
ใช่เหรอ
เออดูจากจอยแล้วมันเป็นเหมือนทรงมันเหมือน Xbox ไงแต่ว่าด้วยความที่ว่า มันไปทับกับ Play 2อะไรเงี้ย <laughs> เออไปทับ PlayStation อะไรเงี้ย เฮ้ยตรงนี้ โอ้ตรงนี้ไม่คุ้นเลยว่ะ มันเหมือนตรงนี้เป็นที่อ่าง
พี่เทมี
ล้างมือ อย่างเดียวอ่ะ
เทเนี่ย ห้องนี้ห้องทำงานนะ อ่าฮะตอนเข้ามาที่ห้องน้ำใช่
อ๋อ ห้องน้ำ
แล้วประตูนี้ไปทำอะไร นี่เอาเข้าห้องเมื่อกี้มานี่
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยประตูนี้ไปทำอะไร ประตูนี้ไปทำอะไร
<laughs> แล้วประตูไว้จะทำไว้ทำไมเนี่ย
แล้วเราผมลองบินเข้าไปดูแมวทะลุ
โอ้
เยี่ยมยอด
อะไรของมันเนี่ย
ไปสร้างบ้านทุบไม่สมประกอบเว้ย
บ้านไม่สมประกอบแต่ที่ตรงนี้จะเป็นประตูแต่
แล้วเข้าห้องน้ำ
โอ้
นี่ตรงนี้
what the heck ประตูอยู่ตรงนี้
บ้านไม่สมประกอบ
What the heck ทำไมประตู โอ้ตายแล้ว คนทำนี่มันอะไรกันเอาไงดีวะมันมืดแล้วอ่ะ
นอนสิฮะ
เออแต่ว่าอยากดูทีวีอ่ะแต่ดูไม่ได้อ่ะ
อยากดูหนังอะอยากดูหนังอะตอนคืนดูหนัง
เออ
หนังเปิดไม่ได้
เอาจอตรงเนี้ยเอาหนังสักเรื่องนึงแล้วมาแปะตรงเนี้ย กูว่ามันได้อ่ะ <laughs> เออว่ามันได้แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดว่าระบบถ้าเกิดว่าข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีการเพิ่มระบบไอ้เนี่ย
ได้เลยแหละ
ระบบจอเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่มันจะดูเรียวกว่านี้ ดูเร็วมากๆแต่ตอนนี้มันยังไม่เพิ่มมาไง นั่นแหละประเด็น
ต้องใช้คำว่าจินตนาการเลยกัน
ต้องใช้จินตนาการอย่างเดียวอ่ะโอเค
เดี๋ยว
ไหนๆก็เช็คสำรวจทุกบ้านแล้วก็เดี๋ยวพวกแกเนี่ยจะเลือกห้องไหนจะนอนอ่ะ
ขโมยห้องบน
ห้องบนใช่ไหม
ลิฟต์
ห้องบนทำไมห้องบนดีเหรอวะ
ไม่รู้ชอบอยู่ชั้นบนแหวนจอง
<laughs> เอ้ย รอด้วยห้องบนนี่ใครจองห้องบนใครจอง
จอง จองข้างขวาไปแล้ว
อ๋อผมนั้นเรา เอ้ยตรงนี้มันดูไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวไอ้เด็
ตรงนี้ไม่รู้ ตรงนี้ไม่
ล่าสุดเดย์มันเอากูเยี่ยมไปเลย
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ อุ้ย เช้าแล้วนี่หว่านี่แต่ทำไมเป็นเช้าที่ครึ้มจังวะ <laughs> ฝนจะตกแล้วล่ะเนี่ยอ้าวเดตื่นแล้วนี่หว่าเด
ฮ่าฮ่าว่า
วันนี้เป็นไงมั่งอากาศเป็นไงมั่ง
ดูทรงแล้วฝนตกแน่
ฝนตกไปหล่ะเนี่ยพอเช้ารุ่งขึ้นมานี่ก็ฝนตกฝนทำท่าจะตกแล้วล่ะเนี่ยมันไม่เหมือน
ๆก็อย่างว่านะช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาวเนี่ย
หน้าหนาววะไม่มีหิมะตกไม่ใช่วะ
หมายถึงหน้าฝนอะ
อ๋อก็แล้วไป <laughs> แล้วพาณิชย์อ่ะอ๋ออยู่นี่ไปทำอะไรอ่ะ พาณิชย์
ห้องน้ำ
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ทำธุระของตัวเองให้เสร็จก่อนโอ้
เรียบร้อยฝนตก
เรียบร้อยฝนตกจนได้ โอ้ยเป็นเช้าที่ไม่ค่อยชอบหน้าฝนเท่าไหร่
สดใสสุด
บรรยากาศมันดูน่านอนขึ้นกว่าอีกอ่ะ
ๆงั้นมาต่อละ
หาที่จะไปนอกบ้านนะ
<laughs> โอ้ย ทำไงดีวะ ฝนก็ตกอาบน้ำก็หนาว จะว่าไปเรา ขอไปขี้ดีกว่า
จะฝากซื้อได้ไหมจะแวะไปเติมน้ำมันเดี๋ยวซื้อของกินมาฝาก
ได้ได้ เย่
แหมแล้วใครมันจอดรถโคตรขวางเลยวะเนี่ยอืม
อืมเอาต่อมา
อาสามรถใครวะเนี่ยอืม
อืม
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโทษทีว่ะเอ้ยโทษทีลืมจอดรถข้างในอ่ะ
งื้อๆไม่ทันแล้ว
<laughs> ไปไหนกันล่ะ
นี่
ผมจะออกไปเติมน้ำมัน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวออกไปบ้านเดี๋ยวออกไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วกัน
โอเคโอเค
พอดีมันเหลือ
ระวังตัวด้วย
โอเค
อืม
ส่วนรถของเราก็เอาจอดข้างในดีกว่า ทำไมไม่มีระบบล่มเลยหรือไงวะ <laughs> ถ้ามีระบบล่มจะเป็นอะไรที่ดีมาก โอเคเราจอดไว้ข้างในนี่แหละ เอาละ very good โอเค
นี่นับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่นะครับ มีอะไรเยอะ
พอดีว่าผมมาซื้อโทรศัพท์ครับผม
เอาเป็นรุ่นอะไรดี
ตอนนี้มันมีรุ่นอะไรมั่งครับผมนั้นตอนนี้
มีแต่ J-Phone 12 ธรรมดากับ J-Phone 12 Max Pro Max
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับตามนี้เลยนี่ข้างเหนือข้างหมดเลยจะเอาสีไหนเหรอ
โอ้มีหลายสีเหลือเกิน
ถ้าที่ตอนนี้มีก็มีสีขาวสีดำสีม่วงสีฟ้าสีทองแล้วก็สีพรีเมียมแล้วก็บลูสีเทาสีแดงประมาณนี้
โอเคที่จริงมันกดซื้อตรงนี้ได้ไหมอ่ะมันไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว ไม่ได้จะไปเอาให้
โอเค
ทางร้าน
<laughs> เดี๋ยวไปเอาหลังร้านดีกว่า
<laughs> นี่ตอนนี้
อ๋อโอ้ยเฮ้ยมีหลายสีนี่หว่านี่ส่วนใหญ่มีแต่ J-Phone 12 Pro Max ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่
เอารุ่นสีนี่แล้วกัน Lavender
ลาเวนเดอร์นี่ใช่ไหมฮะ
Lavender อ่าฮะครับใช่ครับผม
นี่ครับ
โอ้829
แล้วขอถามหน่อยได้ไหมครับ
ไม่แพง ได้ครับ
ระหว่าง J-Phone 12 ธรรมดากับ 10 J-Phone 12 Pro Max นี่แตกต่างยังไง
ต่างที่ราคา
ครับเนี่ย
<laughs> ต่างที่ราคาจริงๆนั่นแหละนี่อ๋อ coming soon ยังไม่มี message ก็โทรได้โทรหาพวกแกโอเคโอเค แม่เป็นได้ทุกอย่างเลยนะแต่รู้สึกว่า ความมั่วตัวอีลูตุงนังนี่มันอะไรกัน
นั่นแหละ
<laughs> เออ โอเค เราได้ซื้อโทรศัพท์มาแล้ว เนี่ย iPhone 12 Pro Max โอเค ไปกันแล้วเหรอวะ
ไปจะไปเอาร
จะไป
ถไปซ่อมอู่ไว้คันหนึ่ง
อ๋อโอเค ส่วนเขา ไปซื้อ อะไรดีวะตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนดีอะ เออว่า เอาไงดีวะเนี่ย เราว่ากลับบ้านดีกว่า